พักกันครู่หนึ่งครับ ช่วงหน้าตามความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับการเมืองกันนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งศึกซักฟอกนายกรัฐมนตรีซักฟอกรัฐบาลเนี่ยนะครับที่ทางฝ่ายค้านออกมาเปิดเผยว่าภายในเดือนนี้ เตรียมข้อมูลอะไรต่างๆประชุมร่วมกันถกร่วมกันนะครับแล้วก็เปิดเผยว่าไม่เชื่อนะครับว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยมีเสียงในสภาถึง260เสียงแล้วก็บอกว่าเสียงในขั้วรัฐบาลเนี่ยน่าจะมีปัญหาสอดคล้องกับสิ่งที่คุณสุเทพเทือกสุบรรณนะครับได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook เหมือนกันนายกรัฐมนตรีน่าห่วงนะอาจจะสู้ไม่ไหวหรือเปล่าในศึกซักฟอกโดยเฉพาะอย่างยิ่งเสียงของสสในมือเนี่ยแหละตามให้นะครับช่วงหน้า
TPI Biosan ดับกลิ่นปลอดภัยไม่มีสารตกค้าง ลดปัญหาส้วมอุดตัน ท่อระบายน้ำอุดตัน บำบัดน้ำเสีย กำจัดกลิ่นในฟาร์มปศุสัตว์ เร่งการย่อยสลายขยะและลดกลิ่นเหม็น ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ ปลอดภัยต่อคนและสัตว์เลี้ยง สอบถามเพิ่มเติมได้ทาง call center 081-935-9681 085-660-8565
ประชาชนสะดวกสบายในการทำนิติกรรมต่างๆจะมีความโปร่งใสตรวจสอบได้มีความถูกต้อง ในเรื่องของการจดทะเบียนออนไลน์ต่างสำนักงานเนี่ยนะครับเป็นแนวคิดที่เกิดขึ้นจากยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ทางรัฐบาลเนี่ยมีความต้องการที่จะให้ส่วนราชการต่างๆหรือหน่วยงานต่างๆนำระบบดิจิทัลเข้ามาใช้ในการบริการประชาชนก็จึงเกิดการ kick off การจดทะเบียนออนไลน์ต่างสำนักงานในพื้นที่กรุงเทพมหานคร 17 สาขาเพื่อทดลองในการจดทะเบียนออนไลน์ต่อไปที่จะขยายไปยังต่างจังหวัดในอนาคตเมื่อท่านจะจดทะเบียนออนไลน์ท่านต้องเข้าระบบ EQLand Application จองก่อนล่วงหน้าเนี่ย3 วันเมื่อท่านจองเข้าไปสู่ระบบแล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะตรวจสอบสารระบบที่ดินที่มีพื้นที่โฉนดที่ดินตั้งอยู่เนี่ยจะตรวจสอบโฉนดที่ดินต่างๆเหล่านี้ว่าเอกสารต่างๆเนี่ยมีความถูกต้องไหมครบถ้วนไหมเจ้าหน้าที่ก็จะนัดวันมาจดทะเบียนไปยังสำนักงานนั้นพร้อมกับดำเนินการจดทะเบียนทำนิติกรรมออนไลน์ต่างสำนักงานนี่ก็คือขั้นตอนง่ายๆเงื่อนไขการใช้บริการมี 1 ที่ดินต้องเป็นโฉนดเท่านั้นประเด็นที่ 2 การดำเนินการทำนิติกรรมนั้นจะต้องไม่มีประกาศขั้นตอนที่ 3 ผู้ดำเนินการจดทะเบียนจะต้องไปดำเนินการด้วยตนเองเราไม่ได้มีการให้สามารถให้มอบอำนาจให้ไปด้วยกันได้ประเด็นที่4นะครับก็จะต้องยื่นการจดทะเบียนผ่านระบบ EQLand การจดทะเบียนออนไลน์เนี่ยนะครับจะทำให้ระยะเวลาที่ประชาชนไปทำนิติกรรมเนี่ยสั้นลงการจดทะเบียนออนไลน์ต่างสำนักงานเนี่ยท่านจะต้องลงทะเบียนผ่าน EQLand ท่านสามารถนัดเวลาได้สมมุติว่าท่านรับจดทะเบียนออนไลน์วันนี้10 คิวเนี่ยท่านเป็นคิวที่ 10 มาบ่ายเลยดีไหมครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลารอคอยเหตุผลถึงว่าทำไมประชาชนสะดวกสบายเราตั้งเป้าหมายว่าภายใน 5 ปีเนี่ยเราอยากจะเห็นกรมที่ดินเนี่ยมีการจดทะเบียนออนไลน์ ทั้งประเทศ
What's black and blue and dead all over?